สวัสดีครับก็อยู่ใน state quarantine ได้ 3 วันเลยนะครับ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2563 นะครับ อันแรกสิ่งที่ทำก็คืออัดคลิปนะครับส่งไปที่ลิมาเปรูเพราะว่าวันที่ 4 เราจะมี live streaming สอนการทำอาหารไทยให้กับนักศึกษาที่เรียนเป็นกุ๊กนะครับในโบลิเวียนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในโบลิเวียนะครับ ช่วงนี้การโปรโมทต่างๆก็ทำออนไลน์นะครับ ก็ได้อัดคลิปไปได้พูดหลายเรื่องนะครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับโบลิเวีย 57 ปีแล้วนะครับ เราได้สถาปนาความสัมพันธ์กับโบลิเวียตั้งแต่วันที่ 11 February กุมภาพันธ์ 1963 นะครับ 2506 นะครับ 57 ปีแล้ว แล้วก็ปีที่แล้วนี่มีคนโบลิเวียมาประเทศไทยประมาณ 1,015 คนนะครับ บังเอิญว่าช่วงปีนี้เป็นช่วงของโควิดนะฮะ ก็เรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่สภาพปกติ นอกจากนั้นก็เมื่ออยู่ใน state quarantine ในกรุงเทพแล้วเนี่ยนะครับ ตอนเช้าก็ได้มีโอกาสลงไปเรียกว่าไงดีไป swab test เป็นการทดสอบเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับ เป็นครั้งแรกก็รอดูผลนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ของไทยก็อย่างที่รู้นะครับ ก็มีมาตรการเข้มข้นในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับ เหมือนอย่างเช่นทุกวันนะครับ มายังผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ